อ้าวเรื่องอะไรบ้างบอกก่อน
สถานการณ์เป็นไงบ้างคะพี่
วันนี้ที่นัดมาประชุมวันนี้ก็คือ
เรื่องเสียง
มาเพื่อที่จะมาเตรียมการในการที่จะโหวตร่างรัฐธรรมนูญ ที่เราจะแก้ไข ทั้งหมดนะครับ ตอนแรกนี่เราก็คิดว่า จะไม่มีการประชุมแต่เนื่องจากว่าเราได้นัดไว้กับท่านสมาชิกแล้วตั้งแต่เมื่อตอน ก่อนวันอังคาร แล้วเราก็ดำเนินการมาเนื่องจาก2วันนี้วาระมันเยอะ ก็เลยขอเอาวาระประชุมพิเศษวันนี้ พร้อมทั้งในการที่จะเตรียมการในการที่จะประชุม วันพุธ วันพฤหัสและวันศุกร์หน้าด้วย ครั้งหน้าเราจะขอมาประชุม พรรค วันพุธตอน 8:30 น.จะได้ตัดวันอังคารออกไปวันหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย นอกจากจะมีเวลาเสาร์อาทิตย์วันจันทร์แล้วเนี่ยวันอังคารเนี่ย ยังมีเวลาเดินทางมาได้ไม่งั้นจะต้องเดินทางมากันตั้งแต่วันจันทร์เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลแค่นี้ เดี๋ยวท่านผู้สื่อข่าวก็จะไปเขียนว่าอ๋อมาตรงนี้เพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่มีอะไรฮะเอาความสะดวกเป็นหลัก
ตอนเบื้องต้นเราเช็คของทางฝั่งของวุฒิสภาแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง
แนวโน้มตอบแทนเขาไม่ได้แต่แนวโน้มของพวกเรานี่ตอบได้
ได้มีการพูดคุยเพื่อที่จะเช็คเสียงว่ามันจะผ่านวาระสามหรือเปล่า
ต้องถามท่านวุฒิสมาชิก แต่เราก็คิดว่าในวาระแรกเนี่ยเขาก็ให้เรามาแล้ว200คน200เสียงครั้งที่2วาระที่2ก็180กว่าเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยในวาระที่3เนี่ย เราขอเกิน83เสียงก็เพียงพอ
คือในพลังประชารัฐไม่ห่วงใช่ไหมคะตอนนี้ห่วงเรื่องของเสียงของสว
มีแต่เสียงสวอย่างเดียวครับ
แสดงว่าที่พี่บอกขอ83เสียงพอแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มเขาลดลงจาก100 200ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ขอเกิน83เสียงขึ้นไป อาจจะได้200ก็ได้
อย่างในเสียงพรรคร่วมเองเรามั่นใจเหรอเพราะว่าภูมิใจไทยก็ออกมาบอกว่าแนวโน้มจะเป็นงดออกเสียง
เพราะว่าเราให้เขาแสดงท่าทีเขาก็แจ้งชัดกับเรามานานแล้วว่าในส่วนนี้เขามี อาจจะงดออกเสียงกับในส่วนของ ที่ โหวตไม่รับ
รวมถึงพรรคเล็กด้วย
อันนั้นก็ตามข่าว ขอบคุณนะครับ